รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ อิสลามยอมรับในความแตกต่างและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สอนให้รักสันติและเรียกร้องไปสู่สันติภาพ ดังนั้นเมื่อโลกใบนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายก็จะต้องยอมรับ สิ่งสำคัญลำดับต่อมาก็คือ การศึกษาเรื่องความหลากหลายของวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ ความแตกต่างและหลากหลายทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของกลุ่มชนที่ต่างกัน นอกจากจะสร้างความรัก ความผูกพัน ทำความรู้จักต่อกันแล้ว ยังก่อให้เกิดการเรียนรู้ ตระหนัก และพัฒนาความเป็นชาติ ศาสนา ท้องถิ่นและชุมชน รวมทั้งยังสามารถเกิดการพัฒนาในระดับบุคคล คือการพัฒนาความรู้ สติปัญญา ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการหล่อหลอมให้เกิดการใช้ความรู้ คุณธรรมจริยธรรม เพื่อเข้าใจผู้อื่น เข้าใจความเป็นอยู่ของคนในที่ต่างกัน ทั้งที่อยู่ห่างไกลและอยู่ใกล้ชุมชนรอบตัว รวมทั้งรู้วิธีการที่เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การเรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมของผู้อื่น กลุ่มชน ศาสนิกอื่น มีประโยชน์และกำไรสำหรับผู้ที่รู้ เป็นผู้รู้กาลเทศะ การปรับตัวเพื่อการเข้าใจกัน สามารถลดความขัดแย้ง สร้างสันติสุขในการอยู่ร่วมกัน และที่สำคัญก็คือ การเข้าถึงปรัชญาการสร้างมนุษย์บนความหลากหลาย ซึ่งเป้าหมายเพื่อให้มนุษย์เรียนรู้กันและกัน และให้เกียรติต่อกัน ไม่ละเมิดสิทธิกันและกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ ความว่าไม่ใช่ผู้ศรัทธา ผู้ซึ่งด่าทอใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ผู้ที่สาปแช่งมาก ผู้ที่หยาบคาย ผู้ที่ลามก บันทึกโดยติรมิซี จากหะดีษวจนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทนี้ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าแค่เพียงการด่าทอ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ยอมรับว่าเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และตัวท่าน ฉะนั้นการฆ่าฟันผู้อื่นจึงเป็นบาปมหันต์และจะยิ่งไม่ได้รับการยอมรับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าการด่าทอมากมายหลายเท่า มาเถิดพี่น้องเราในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หลงผิดและกระทำการก่อเหตุรุนแรง ได้กลับตัวกลับใจ ปฏิบัติตนตามหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง ด้วยการอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ท่ามกลางพหุวัฒนธรรม ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า